ดื่มด้วยข่าวจากสสส
มันวายอ่ะ
เขากำลังขึ้นตึกไปถึงชั้น 19 เมื่อเกิดการ
เกิดปัญหาเป็นเจ้าชายนิทราก็ไม่
เมีย เสี่ยงแบกภาระครอบครัว
ตอนนี้ก็ทางมาตรการนะครับได้เดินทางมา ก็จับมือน้องๆนักเรียนนะครับข้ามทางม้าลายนะครับ ขอเชิญหัวหน้าตรวจเลยครับผมที่ด้านหน้านะครับ แล้วก็น้องๆหนูๆนักเรียนนะเชิญด้านหน้าเลยนะครับมาคู่กับทาง ท่านหัวหน้าตรวจนะครับ กันนะครับทั่วประเทศ 10:30 น.นะครับวันนี้เราได้ Kick Off แล้วของจังหวัดชุมพร น้องสำนึกดีด้วยนะครับน้องสำนึกดี เป็นภาพที่สวยมากผ่านทางม้าลายจะต้องหยุดนะครับหยุดให้กับ ประชาชนนะที่ใช้ ถนนนะครับต้องข้ามอย่างปลอดภัยนะครับอันนี้เป็นนโยบายของส่วนกลางและก็จะเริ่มบังคับใช้ในวันนี้นะครับ
สำหรับจังหวัดชุมพรเป็นประธานนะคะ ตอนนี้นักเรียนก็กับหัวหน้าส่วนราชการนะ เดินข้ามทางม้าลายจนไปฝั่งเป็นของโรงเรียนอนุบาลชุมพร
นำเป็นต้นแบบของเราในวันนี้นะครับ
ตอนนี้กำลังข้ามมา
ผู้ใช้เส้นทางนะครับข้ามอย่างปลอดภัยนะครับผู้สำคัญนะครับแล้วก็บังคับใช้กันทั่วประเทศนะครับ
ครับผมขออนุญาตกราบเรียนว่าจังหวัดชุมพรเราจะเพิ่มความปลอดภัยทางการใช้รถใช้ถนนเนี่ยด้วย2มาตรการหลักครับ มาตรการแรกการสวมหมวกนิรภัย 100% ได้สั่งการในเริ่มตั้งแต่วันที่ 15 กันยายน 2565 ที่ผ่านมา เริ่มตั้งแต่การสร้างมาตรการองค์กรในทุก องค์กรภาครัฐและภาคเอกชน ขณะนี้ท่านเข้าไปยังหน่วยงานราชการถ้าท่านไม่สวมหมวกกันน็อกท่านไม่สามารถเข้าไปได้ ผมซึ่งรับผิดชอบดูแลศาลากลางจังหวัดวันนี้มีเจ้าหน้าที่คอยตรวจตราเรื่องการสวมหมวกนิรภัยแต่เราก็มีมาตรการในการอำนวยความสะดวกแก่พี่น้องประชาชน พี่น้องประชาชนถ้าไม่สวมหมวกนิรภัยท่านต้องลงจากรถและเดินไปติดต่อราชการหรือขอยืมหมวกในการไปติดต่อราชการแต่ถ้าเป็นข้าราชการเจ้าหน้าที่ของรัฐปฏิเสธการเข้าบริเวณศาลากลางจังหวัดทุกกรณีถ้าไม่สวมหมวกนิรภัยอันนี้ทำทุก องค์กร ในทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ได้ประสานผ่านฝ่ายตำรวจให้ดำเนินการบังคับใช้กฎหมาย 100% ตั้งแต่วันที่ 15 กันยายนเป็นต้นมา สำหรับวันนี้อีกมาตรการหนึ่ง คือการข้ามถนนปลอดภัย เราจะดำเนินการดังนี้ครับ 1. ดำเนินการขีดสีตีเส้นในส่วนของทางม้าลายจุดข้ามถนนที่ไม่ชัดเจนให้ชัดเจน ซึ่งได้รับความกรุณาจากองค์กรปกครองท้องถิ่นโดยเฉพาะท่านนายกเทศมนตรีเมืองชุมพรในการดำเนินการแต่หมายความว่าดำเนินการทั้งหมด ทั่วทั้งจังหวัดชุมพรนะครับประการที่สอง เราจะรณรงค์ให้ ผู้ใช้รถระวังคนผู้ข้ามถนนระวังรถ นะครับหมายความว่าผู้ใช้ถนนนั้นขับรถมาจะต้องหยุด บริเวณทางข้ามถ้ามีสัญญาณหรือมีกรณีบุคคลที่จะข้ามถนนฝ่าฝืนดำเนินการตามกฎหมายอย่างเฉียบขาด แต่คนข้ามถนนก็เช่นเดียวกัน อย่าคิดว่ากฎหมายคุ้มครองอยู่ ใครฝ่าฝืนมีโทษตามกฎหมาย ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมันไม่ปลอดภัยกับเราก่อนข้ามถนนหยุดดูให้มั่นใจว่ามีความปลอดภัยแล้วข้ามถนน ถ้าผู้ใช้รถระวังคนผู้ข้ามถนนระวังรถ มีความปลอดภัยเหนือสุดสิ่งอื่นใดขอทุกฝ่ายมีจิตสำนึกโดยเฉพาะผู้ใช้รถใช้ถนนก่อนถึงสัญญาณที่มีจุดสัญญาณที่เป็นทางม้าลายให้ลดความเร็วนะครับแล้วก็ระมัดระวังคนที่ข้ามถนนถ้าเห็นผู้ที่กำลังจะข้ามถนนหรือรอข้ามถนนต้องหยุดรถให้ผู้ข้ามถนนเดินข้ามถนนไปก่อนอันนี้ชาวชุมพรจะทำร่วมกันทั้งสองมาตรการครับขอขอบคุณครับ
ครับ